สวัสดีครับเพื่อนๆนักตกปลานะครับ รายการตกปลากับ TKP นะครับวันนี้ก็ยินดีจะนำเสนอนะครับรอก หยดน้ำนะครับจากค่าย เล็กๆค่ายหนึ่งนะครับแต่ว่าผมมองแล้วเนี่ยด้วยเรื่องน้ำหนักรอกนะครับแล้วก็ ราคาที่สมเหตุสมผลนะครับ กับราคาที่ไม่เกิน 1,000 บาทนะครับแล้วก็น้ำหนักรอกเนี่ย ไม่น่าเชื่อว่าจะอยู่ในระดับ175กรัมนะครับ เป็นรอก แบรนด์เนี้ยผลิตออกมาได้พอสมควรแล้วนะครับแต่ว่าที่น่าสนใจอ่ะ คือ1รูปทรงนะครับ2ก็คือน้ำหนักตัว3ก็คือ เฟืองที่เอามาใช้นะครับ มันดียังไงหรือว่ามันน่าสนใจยังไงเนี่ยเดี๋ยวเรามาชมกันเลยนะครับเป็นเจ้า CHAMPION CORONA นะครับ CHAMPION CORONA เป็นรอกหยดน้ำนะครับผลิตมาทั้งซ้ายและขวานะครับแล้วก็สีเนี่ยเดี๋ยวผมจะเกริ่นก่อนว่าสีเนี่ยจะทำมา2สีก็คือจะเป็นสีแดงนะครับแล้วก็จะเป็นสีดำนะครับเป็นแดงดำกับดำล้วนนะครับ เรามาดู รอบนะครับการใช้งานก็จะเป็นรอบ 7.2 ต่อ 1 ใช้ชื่อรุ่นว่าโคโรนานะครับความจุสายนะครับผมจะบอกเป็นมิลนะ ความจุสายนี่คือ 0.20 นะครับโดยประมาณ 0.20 ก็จะเท่ากับประมาณ PE 2นะครับ PE 1.5 PE 2ประมาณนี้ต้นๆประมาณนี้นะครับแล้วก็ความยาวเนี่ยความจุสายเนี่ยผมว่าน่าจะได้ประมาณสัก100กว่าๆนะ100นิดๆต้องดูจากสปูลนะครับคือเนื่องจากรอกเนี่ยมันมีการเปลี่ยนแปลงนะครับมันมีการเปลี่ยนแปลงของสปูลมันมีการเปลี่ยนแปลงของอะไหล่บางชิ้นพวกประเภทรอกค่ายจีนนะมันก็เลยทำให้ความจุสายบางอย่างเนี่ยเขาอาจจะไม่ได้แก้ไขที่กล่องนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันที่สปูลก่อน เนี่ยอย่างสปูลอย่างเงี้ยนะครับ ถ้าใส่สาย PE 2เนี่ยในความรู้สึกผมนะเอาจากความเป็นจริงนะ น่าจะอยู่ประมาณ ได้ประมาณ100 เมตรนะครับหรืออาจจะเกือบเกือบ100หรืออาจจะ100นิดๆคือ ในกล่องเนี่ยระบุมาถึง280 เมตรเนี่ยมันไม่ถึงหรอกครับยังไงมันก็ไม่ถึงนะครับแต่ว่า ถ้าบอกว่าเป็นสาย N 0.20 เนี่ย มันก็ยังไม่ถึงอยู่ดีนะครับผมว่าน่าจะอยู่ประมาณถ้าเกิดเป็นสาย N นะ 0.20 เนี่ย เท่ากับ N ประมาณ4 ปอนด์ถึง6 ปอนด์นะครับเพราะว่า สาย P สาย N เนี่ย 28 0.30 เนี่ยประมาณ10ปอนด์นะครับเพราะนั้นเนี่ย 0.20 เนี่ย4ปอนด์แต่ว่า เนื่องจาก spool เนี่ยน่าจะเป็น spool ที่ดัดแปลงมาแล้วหรือว่าเปลี่ยนรุ่นมาแล้วก็เลยทำให้ความจุสายเนี่ยอาจจะน้อยลงเอาตีง่ายๆว่าผมว่า P2 เนี่ย ได้ประมาณสัก100เมตรแล้วกันนะครับประมาณสัก100เมตร นะครับ spool ก็จะเป็นอย่างนี้ให้นึกถึง spool คล้ายๆของไดว่านะครับพวกไดว่าพวกหรือว่า spool แต่งค่ายจีนนะครับพวก spool เลหรือว่า spool พวกอัลโม่นะครับจะมีเป็นบางรุ่นที่ว่าเป็นทึบๆนะครับผมหรือไม่ก็เป็นพวก spool แนวใส่ รอกอาบูนะครับ อาบูกาเชียนะครับเป็นพวกแม็ก3แม็ก4เนี่ยจะมีของอัลโม่นะครับมาแต่งแต่ว่ารอกตัวเนี้ย ไม่จำเป็นต้องไปแต่งอะไรมันเยอะมากเพราะว่าที่มาทำคลิปเนี่ยเพราะว่ามองเห็นแล้วถึงความคุ้มค่า ของราคาที่เราจ่ายไปนะครับจะเหมาะกับเพื่อนนักตกปลาที่1คือรายได้น้อยหน่อยนึง2คือ การตกปลาคือการพักผ่อน นะครับคือเพื่อนนักตกปลาที่ การพักผ่อนคือการตกปลานะครับไม่ใช่การพักผ่อนโดยการอวดอุปกรณ์ตกปลานะครับเพราะนั้นเนี่ย คนเรารายได้ไม่เท่ากันนะครับถ้าท่านพักผ่อนด้วยการตกปลางบท่านมีจำกัดท่านก็ มองรอกพวกนี้ได้นะครับส่วนท่าน เพื่อนนักตกปลาที่มีเหลือนะครับที่เหลือน้อยเหลือมากหรือว่าจะเหลือมากๆเนี่ย จะใช้หลักหมื่นหลักแสนเนี่ยก็เป็นการพักผ่อนของเพื่อนนักตกปลา อีกชนชั้นหนึ่งแล้วกันนะครับเป็นความสบายใจเป็นความสุข ของแต่ละคนนะครับคือไม่ให้เดือดร้อน มากแล้วกัน เรามาดูนะครับรอกมาดูค่าหน้าค่าตากันก่อนนะครับรอกตัวนี้จะมีทั้งหมุนซ้ายและหมุนขวานะครับแต่ว่าที่หยิบเอามาให้ดูเนี่ย จะเป็นหมุนซ้ายนะครับหน้าตารูปร่างเนี่ยก็จะเป็น ลักษณะ คือเป็นดีไซน์ปีใหม่ๆแล้วนะครับไม่ใช่เอาแบบ เหล้าเก่าในขวดใหม่ คือคำว่าเหล้าเก่าในขวดใหม่ก็คือว่าบางทีเนี่ย ตัว body เนี่ย เป็นตัว body เมื่อ10ปีที่แล้ว แต่เปลี่ยนแค่ spool ให้มันตื้นลงแล้วก็เจาะรูนิดๆหน่อยๆแล้วก็เปลี่ยนแขนนะครับรอกตัวนี้เป็นรอกที่ผมดูแล้วเนี่ยไม่ค่อยได้เห็นนะครับก็แสดงว่าเป็นรอกที่ดีไซน์ ใหม่ๆขึ้นมาหน้าตาก็จะออกไปแนวๆเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ดีไซน์ร่วมสมัยแล้วกันระหว่างค่ายแบรนด์ดังก็คือระหว่างเจ้า ชิมาโน่กับไดว่านะครับจะออกแนวเนี้ยจะออกไปแนวทางชิมาโน่ทางไดว่านะครับแล้วก็ออกไปทางแนวก็ของเขาอยู่แล้วก็คือรอกที่ผลิต ในจีนนะครับผม รุ่นนี้จะเป็นรุ่นปรับหน่วงแม่เหล็กนะครับเพราะว่าเป็นรอกรอบสูงถ้าเราใช้แขนที่ยาวขึ้นเนี่ย มันจะช่วยลดอาการ เขาเรียกว่าอะไรหนักมือเวลาเรากอพวก เหยื่อพวกปักนะครับพวกปลายางหัวจิกหนักๆหรือว่าพวกกระดี่สักประมาณ 14-15 กรัมเนี่ยถ้าเราใช้แขน 80 มิลหรือต่ำกว่า 80 มิลเนี่ยแล้วเวลากอนะครับกอพวกกระดี่เนี่ยมันจะรู้สึกหนักมือนะครับซึ่ง รุ่นนี้ตอบโจทย์ออกมาแล้วนะครับเป็นแขนประมาณ 90 มิลนะครับแล้วก็ knob ก็จะเป็น knob แบนนะครับรูปทรงก็ ดูดีนะครับ ไม่ดูแบบ หนาๆใหญ่ๆแล้วก็บางเห็นไหมครับบางนะครับแล้วก็ ผมว่าสวยนะ ในมุมมองผมนะผมว่าสวยเลย ส่วนแขนก็จะให้มาเป็นสีเดียวกันนะครับระหว่างสีเงินนะครับก็คือรอกเนี่ยจะมี2สีจะมีสีแดง ดำกับดำล้วนเนี่ยแล้วก็แขนนะก็จะเป็นเหมือนกันก็คือแขนสีเงินคือตัวสีแดงที่ไม่หยิบมาให้ดูเพราะว่า ผมชำแหละออกมาแล้วนะครับก็เดี๋ยวจะให้เพื่อนนักตกปลาดู ภายในว่ามันเป็นยังไงนะครับผม5+1 แบริ่งนะครับก็จะมีลูกปืนนะครับ อันดับแรกเลยนะครับก็คือเป็นลูกปืน ฝั่งฝาหน่วงแม่เหล็กนะครับก็คือจะเป็นลูกปืนตัวนี้นะครับอยู่ฝั่งหน่วงแม่เหล็กฝั่งนี้นะครับตัวที่2นะครับติดอยู่ที่แกน spool นะครับ ส่วนตัวที่3นะครับก็จะเป็น อยู่ใต้เสานะครับอยู่ใต้เสาตัวนี้นะครับใต้เสาตัวนี้ก็จะมีลูกปืนอีกลูกหนึ่งส่วนตัว ที่4นะครับที่4ก็คืออยู่ที่เฟืองตัวหนอนนะครับ และตัวที่5นะครับก็จะอยู่ที่ ประคองเสา ตัวบนนะครับประคองเสาแขนหมุนก็คือประคองเจ้าตัวนี้นั่นเองนะครับประคองเจ้าตัวนี้นะครับ และ ตัวที่6หรือว่า5+1ก็คือ one way ที่อยู่ใต้นี้นั่นเองนะครับก็อันนี้ครับเป็นลูกปืน5+1นะครับครบถ้วนนะครับส่วน ทำไมไม่มีลูกปืนตรงนี้นะครับบางเพื่อนนักตกปลาบางคนถามนะครับคือลูกปืนตรงนี้มันไม่จำเป็นที่จะต้องมีก็ได้เพราะว่า เจ้า spool เนี่ย นะครับกับ ฝาเนี่ยก็คือจะรับ น้ำหนักอยู่แล้วนะครับรับน้ำหนักอยู่แล้วเนี่ยรับน้ำหนักอยู่แล้วแล้วก็ ตัว body เนี่ยข้างในเนี่ยนะครับ ตัว body ข้างในเนี่ยตรงรูข้างในเนี่ยนะครับเห็นนะครับ เขาก็จะมารองรับกับเจ้า ตัวลูกปืนอยู่แล้วเพราะนั้นเนี่ยเวลาเราสวมเข้าไปนะครับ เราสวมปิดเข้าไปเนี่ย ปึ๊บนะครับ มันก็จะ ใช้แค่2ตัวนะครับส่วนตัวนี้ที่ยาวๆมานะครับแกน spool ที่ยาวมาเราก็จะใช้ตัวปรับ ฝาหน่วงนะครับก็คือเวลาเราขันเนี่ย สมมติใส่ฝาเข้าไปปึ๊บนะครับ เราใส่ฝาเข้าไปแล้วนะครับเวลาเราขัน เนี่ยนะครับขันเพื่อไม่ให้มันลื่นเกินไปก็คือตั้งค่าความหนืด ช่วยนั่นเองนะครับผมอันนี้ก็คือ ครบถ้วนนะครับ5บวก1ลูกปืนแล้วก็ส่วนเจ้า แขนหมุนนะครับอันนี้ไม่มีลูกปืนนะครับแต่ก็ยังพอที่จะลื่นใช้ได้อยู่ส่วนหนอบก็อย่างที่บอกไปนะครับก็ รูปทรงสวยงามนะครับ มาที่ Star Drag นะครับ Star Drag ก็เป็น5ก้านนะครับแล้วก็มีคลิกเสียงนะครับมีแผ่นกรีดเสียงคือเวลาเรา ปรับเข้มปรับอ่อนเนี่ยครับ ปรับเข้มปรับอ่อนก็จะมีคลิกเสียง คือคลิกเสียงตัวนี้มีเพื่อที่ว่ากันการคลายตัวของเบรกนะครับก็ช่วยได้ ในระดับหนึ่งนะครับเนี่ยการคลายตัวของเบรกนะครับมันจะดังแก๊กแก๊กแก๊กก็คือมันจะไปเป็น กิ๊บกระแทกเข้าไปในร่องนั่นเองนะครับ นะครับส่วนเฟืองเนี่ยก็อย่างอันนี้เฟืองก็จะเป็น เฟืองอลูนะครับหรือว่าเฟืองจีการนั่นเอง ประกบกับเสานะครับซึ่งเป็นอลูแต่จริงๆแล้วเนี่ยมันไม่ใช่เป็นอลูมิเนียมเกรดอ่อนเกรดนิ่มนะครับไม่ใช่นะครับคนละแบบกันนะครับเฟืองพวกนี้จะเป็นเฟืองอลูมิเนียมซึ่งจะเอามาผลิตเป็นพวก วัสดุเป็นอลูมิเนียมผลิตเป็นพวกเฟืองเนี่ยมันจะต้องแข็งกว่าพวกอลูมิเนียมทั่วไปอยู่แล้วนะครับมันจะไม่เหมือนกันนะเพราะนั้นเพื่อนๆปลาต้องแยกให้ออกและ เสาตัวนี้เป็นอลูก็จริงนะแต่ ด้วยความ เทคโนโลยีนะครับเขาก็สล็อตเจาะรูข้างในเพื่อลดน้ำหนักลงไปอีกให้เสาต้นนี้ มันเบาลงไปอีกนะครับคือเจาะคว้านรูไม่ให้มันหนักนั่นเองนะครับ คือความน่าใช้เนี่ย ผมว่า สูงเลยนะครับความน่าใช้ความคุ้มเงิน นะครับกับรอกราคา ไม่เกินพันนะครับไม่เกินพันไม่เกิน900นะครับเจ้าตัวนี้ตอบโจทย์ได้นะครับกับยุคนะครับกับยุคนี้นะครับความลื่นผมว่า จัดอยู่ในระดับที่ โอเคเลยนะครับตีเหยื่อยางเนี่ยพวก 3.5 กรัม 5 กรัม สบายเลยครับส่วนเรื่อง พวกกระดี่เหล็กพวกเหยื่อหนักๆนี่ไม่ต้องห่วงเลยสบายเลยครับเนี่ย ลื่นนะครับคือเป็นสปูลทึบก็จริงแต่ว่าความลื่นความเสถียรเนี่ยผมว่า สู้รอก พวก 2,000 กว่าบาทหรือว่าอะไรเงี้ยได้สบายๆนะ เนี่ยลื่นนะครับลื่นถือว่าลื่นนะครับแล้วก็อย่างที่บอกก็คือสตาร์เนี่ยอย่างผมเองเนี่ย คือเราสามารถที่เกี่ยด้วยมือเดียวได้เลยนะครับผม ไม่ว่าจะเดินหนอน นะครับพวกเท็กซัสเดินหนอนนะครับเคาะปลั๊กนะครับเนี่ยเล่นได้เลยนะครับ คือ จังหวะได้นะครับ ไม่ต้องไปคอยสองมือแล้วปั่นอย่างนี้นะครับถ้าชำนาญแล้วก็จะเล่นตามนี้ได้เลยนะครับเนี่ย ยกก็ดีนะครับ ได้เลยนะครับผม น่าใช้นะครับ คุ้มเงินแน่นอนนะครับผมสีก็ จะมีเนี่ยสองสีนี้ นะครับ ให้เลือกนะครับสองสีนี้ให้เลือกก็คือสีแดงสวยคนละแบบนะครับ สวยคนละแบบ นะครับผม ส่วน ผ้าเบรกก็จะเป็นปะเก็นนะครับ เป็นปะเก็น1แผ่นนะครับ แล้วก็จะมี รองใต้เฟืองอีก1แผ่นนะครับ แล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็นตัวเตะ นะครับ ส่วนใหญ่อะไหล่รวมๆ ที่ถอดออกมาแล้วประกอบเนี่ยมันก็จะไม่ต่างอะไรกันกับพวก รอกแบรนด์ดังๆนะครับ ก็จะไล่ง่ายมากนะครับ ก็คือ ไม่หนีกันไม่หนีกันคือถอดออกมาแล้ว ไม่หนีกันเลยนะครับ เอาบอกเป็นอย่างนี้ดีกว่านะครับ ในฐานะที่ว่าผมรับ ล้างรอกด้วยซ่อมรอกด้วยก็แกะออกมาเนี่ย กลไกก็ไม่ได้ซับซ้อนอะไรนะครับ ไม่ต้อง มาคอยแบบ โอ้มันเยอะนะครับ เพราะว่าระบบแม่เหล็กด้วยตีง่ายด้วยนะครับ แล้วก็รอกตัวนี้แต่งอะไรได้บ้าง ก็ เปลี่ยนสปูลเปลี่ยนลูกปืน2ลูกพอนะครับ ลูกปืนก็คือ เปลี่ยนลูกปืนตรงนี้1ตัว ถ้าจะตีให้ไกลขึ้นนะครับ แล้วก็ลูกปืนที่สปูลนี้1ตัว ก็เป็นลูกปืน เซรามิก แบสโซนเนี่ยเอาง่ายๆเลยคู่หนึ่ง300 บาทก็คือ ที่ฝา1ตัวแล้วก็ ที่สปูล1ตัวนะครับ ก็ถ้าเกิดลูกค้าสนใจก็สั่งมาแล้วก็บอกผมเดี๋ยวผมก็จะเปลี่ยนให้นะครับ ถ้าซื้อกับที่ร้านเนี่ย ก็จะไม่ได้คิดค่าแรงเปลี่ยนก็จะคิดแต่ค่าลูกปืนแค่นั้นเองนะครับ เปลี่ยนลูกปืนดียังไงก็มันทำให้ปลายเนี่ย ไหลมากขึ้นนะครับไหลดีกว่าเดิมแล้วก็ เฟืองตัวหนอนนะครับ ก็จะเป็นทองเหลืองชุบนะครับ เป็นทองเหลืองชุบเขาควายก็จะเป็น ทองเหลืองชุบเหมือนกันนะครับจะไม่เหมือนกับ พวกชิมาโน่ที่จะเป็นหลังๆก็จะเป็นคล้ายๆพลาสติกสีดำนะครับ แล้วก็บางรุ่นเขาควายก็จะเป็นคล้ายๆปอมเป็นวัสดุเขาเรียกปอม ผมไม่แน่ใจว่า มันเรียกเหมือนกันไหมนะครับ แต่ว่าดูแล้วน่าจะเป็นปอมนะครับ จะช่วยให้ เบานะครับ ช่วยให้เบาแล้วก็ความแข็งแรงเนี่ยผมว่าเขา วิศวกรเขาคำนวณมาแล้วเนี่ย ผมว่ามันน่าจะแข็งแรงนะครับ แข็งแรงในระดับที่ไว้ใจได้นะครับ แต่ว่า ต่อให้เราใช้เฟืองที่เป็นเฟืองตัวหนอนทองเหลือง แล้วก็เขาควายทองเหลืองเนี่ย ถ้ามันผิดจังหวะมันก็เสียเหมือนกันนะครับ ตรงจุดเนี้ย ผมว่าพวกวิศวกรเก่งๆเขาคำนวณมาหมดแล้วว่ามันรับแรงได้นะครับเขาถึงผลิตตรงนั้นมา แต่ถ้าถามว่า เรื่องความเสียหายเนี่ยมันเกิดได้หมดแม้กระทั่งโลหะหรือเป็นพลาสติกนะครับก็ตัวปรับหน่วงตัวนี้เป็นโลหะนะครับ เป็นอลูกึงไดสีดำสวยงามเลยนะครับ ตัวนี้ เยี่ยมเลยนะครับ คือการดีไซน์รูปแบบดีไซน์หรือว่า ความน่าใช้เนี่ย ถ้าเต็ม10เนี่ยตัวนี้ผมให้ประมาณ 8.5 นะครับในรอกในราคานะในราคาที่ ไม่เกินพันอันนี้ก็จะเป็นการนำเสนอนะเชิงวิชาการนะครับเพื่อให้เพื่อนๆปลาได้ตัดสินใจที่บอกว่าทำไม มันเหมาะกับคน ที่มีรายได้น้อยหน่อยแต่มีความสุขกับการตกปลาพักผ่อนโดยการตกปลาคือว่า เนื่องด้วยสภาวะตอนนี้เราปฏิเสธไม่ได้นะครับเรื่องเศรษฐกิจหรือว่าเรื่องโรคภัยไข้เจ็บที่มีนะครับตอนนี้นะครับก็ รอกพวกนี้บางทีเนี่ยบางคนนะอาจจะตกงานหรือว่าเพื่อนนักตกปลาบางคนเนี่ยอาจจะโดนพักงานไปเลยหรือว่าโรงงานปิดไปเลยเนี่ยคือผมเนี่ยสัมผัสได้เลยเพราะว่าหนึ่งคือผมเชื่อว่าทุกๆร้านนะก็สัมผัสได้คือยอดการขายที่ตกลงไปนะครับแล้วก็ รถลาบนท้องถนนนะที่มันน้อยลงนะครับอย่างผมเองอ่ะผมเปิดร้านอยู่กรุงเทพอยู่ดอนเมืองเนี่ยผมสังเกตมาหลาย เป็นเดือนแล้วนะครับ บางร้านเนี่ย ปิดไปเลยนะครับอย่างข่าวเนี่ยบางร้านเนี่ยโอ้โห ก่อนช่วงโควิดเนี่ยขายดีมากนะแต่พอช่วงโควิดเนี่ยบางร้านเนี่ยอย่างเพิ่งดูข่าวเมื่อเช้าเนี่ย ร้านอะไรชาบูอะไรสักอย่างที่เชียงใหม่เปิดมาตั้ง7ปีอะ ทุกวันนี้เขาต้องปิดตัวลงเพราะว่าพิษเศรษฐกิจนะครับเพราะดังนั้นเนี่ย เพื่อนนักตกปลาที่ยังพอมีทุนมีเงินเหลือแล้วก็ ผมไม่ได้สอนให้เพื่อนนักตกปลาเป็นประมงนะครับแต่ผมมองว่า มันอาจจะมี โอกาสที่จะสร้างรายได้โดยการที่ตกปลาขายหรือว่า เพิ่มรายได้ให้เพื่อนนักตกปลาส่วนใดส่วนหนึ่งได้นะครับเพราะว่านอกจากจะ ผมเห็นนะที่ว่านอกจากจะตกปลาขายแล้วก็จะมียิงแต่ยิงปลาเนี่ยอันนี้ที่ร้านผมมีแต่แค่ยางขายนะครับไม่มีปืนไม่มีลูกดอกนะเพราะว่า ตรงนั้นนะผมเคยมีประสบการณ์ที่ว่า ไปบ้านเพื่อนสมัยก่อนเนี่ยอยู่ในเสนาเมื่อก่อนเสนาลาดปลาเค้าเนี่ยยังเป็นสวนอยู่เลยนะครับสมัยตอนผมเรียนปวช.นะครับ เข้าไปแล้วเพื่อนเนี่ยใช้ปืน เนี่ยยิงปลา แต่ว่าวันนั้นนะผมยืนอยู่แต่ว่ายืนห่างพอสมควรนะเพื่อนยิงไปแล้วเหมือนว่า เมื่อก่อนจะใช้เชือกไนล่อนนะครับพันกับท่อ PVC เนี่ยแหละแล้วมันเหมือนมันติดพอมันติดแล้วมันดีดกลับมันเฉี่ยวหัวเพื่อนผมไปหน่อยนึง ผมเห็นตอนนั้นผมก็เลยไม่ รู้สึกกลัวก็เลยไม่เอามาอันนี้ก็เป็นเหตุผลหนึ่งนะครับแต่ว่า มันเป็นประสบการณ์ที่ผมเคยเจอเท่านั้นเองแต่ว่าคนไหนที่ไม่เคยเจอก็ไม่เป็นไรนะครับก็ CHAMPION CORONA นะครับไม่ได้ค่าโฆษณาจากบริษัทนะบอกไว้ก่อนนะอันนี้เอามาแนะนำเพราะว่า ผมว่าราคา มันได้อะราคาค่าตัวมันยังไม่ถึง900เลยบอกตรงๆเลยค่าตัวมันแค่850บาท อ่ะอันเนี้ยบอกไปเลย ราคา850บาทนะครับ ไม่ว่าจะเป็นหมุนซ้ายหมุนขวาสีแดงสีดำนะครับราคาเดียวนะครับ850บาทก็มีค่าจัดส่งหน่อยนึงเพราะดังนั้นเนี่ย ถ้าเพื่อนตกปลาอยู่บ้านต่างจังหวัด อยู่ใกล้น้ำหรือว่าอาจจะมีฝายมีทุ่งก็บางคนก็อาจจะเสร็จภารกิจ จากงานทำสวนที่บ้านอาจจะกลับไปช่วยงานที่บ้านแล้วก็ไปสร้างรายได้ตรงนี้ได้นะครับอันนี้ก็ เหมือนกันเหมือนกับผมเนี่ยตอนนี้ก็มองอีกธุรกิจหนึ่งก็เป็นธุรกิจของกินก็ตอนนี้ก็พยายามจะฝึกอยู่นะครับเป็น เขาเรียกอะไรอ่ะผมจะทำเป็นไก่สะเต๊ะนะครับทำไก่สะเต๊ะพอดีว่า แรงบันดาลใจก็มาจากคุณพ่อผมนั่นเองเขาทำแต่ว่าผมก็ไม่ได้เคยไปขอสูตรเขานะก็คือผมก็อยากจะทำสูตรของผมเอง แต่ว่ายังไม่รู้ว่าจะออกขายเมื่อไหร่นะแต่ตอนนี้ก็อยู่ในขั้นพัฒนานะครับแล้วก็ เหมือนเดิมก็คือที่ร้านก็จะรับซ่อมรอกล้างรอกนะครับซ่อมคันเบ็ดนะครับแต่ว่าบิ้วคันนี่ขอเพราะว่าสายตา ไม่ค่อยดีแล้วนะครับถ้าบิ้วคันเนี่ยก็จะเป็นขอเป็นลักษณะที่ว่า ไม่รีบไม่เร่งจนเกินไปนะครับแล้วก็ผมไม่ได้เก่งเหมือนกับแบบว่า โอ้โหช่างที่เขาเป็นมืออาชีพจริงๆถ้าอยากตรงสายตรงทางก็แนะนำให้ไปหาช่างที่เขามีเวลา มีเวลาผลิต ตรงนั้นให้ตรงงานดีกว่าแต่ของผมเนี่ยจะเป็นลักษณะว่า วันหนึ่งเนี่ยผมจะต้องมีเจอลูกค้าหน้าร้านลูกค้าออนไลน์นะครับแล้วก็ลูกค้าโทร นะครับโทรเข้ามานะครับก็จะมีส่งซ่อม ส่งล้างนะครับอย่างที่บอกนะครับแล้วก็ จะมีบางช่วงก็ต้องแบ่งเวลามาแพ็คของนะครับ นู่นนี่นั่นอีกในภารกิจในร้านมันก็เลยจะค่อนข้างที่จะยุ่งแล้วนะครับเวลาก็จะ น้อย หลังๆเนี่ย ทำคลิปเนี่ยห่างเนี่ยไม่ใช่ว่า จะไม่ทำ ในหัวมันคิดตลอดนะครับแต่ว่ามันเรื่องด้วยว่า หนึ่งเลยก็คือ เวลามันน้อยบางทีกลับมาด้วย วัยด้วยแหละ นะครับกลับมาบางทีเหนื่อยแล้วนอนเลย อะไรอย่างเงี้ยครับก็ ยังไงก็แล้วแต่ก็จะ ถ้ามีอะไรน่าสนใจเนี่ยเกี่ยวกับรอกเนี่ย หรือว่าคันเบ็ดเนี่ยก็จะมาทำคลิปให้เพื่อนๆตกปลาได้ติดตามนะครับวันนี้ก็ นำเสนอเพียงเท่านี้นะครับส่วน เจ้าตัวนี้นะครับ CHAMPION CORONA ก็ผมเชื่อว่า เป็นรอกที่ ไม่เกิน900เป็นรอกที่คุ้มเงินแน่นอนนะครับสำหรับเพื่อนๆนักตกปลาที่มองหารอกราคาย่อมเยานะครับก็สามารถสั่งซื้อกับทางร้านเราได้ TKP ฟิชชิ่ง ดอนเมืองนะครับ โทร ID นะครับ 0619498239 นะครับ ร้านอยู่ที่ดอนเมืองนะครับ ถ้าอยู่ละแวก ดอนเมืองแจ้งวัฒนะเนี่ยก็แวะมาเยี่ยมได้นะครับ ร้านผมอยู่ หลังวัดไผ่เขียวดอนเมืองนะครับผมส่วนลูกค้าต่างจังหวัดก็ ส่งได้นะครับ ติดต่อมาทาง ID Line เรา ก็ ID ก็ 0619498239 นะครับ ก็จะสั่งซื้อก็จะมีค่าจัดส่งนะครับ ถ้าอย่างตัวเนี้ยค่าจัดส่งก็จะอยู่ประมาณ 50 บาทนะครับ เพราะว่า สมัยนี้การขนส่งก็ มีการแข่งขันสูงขึ้น ค่าส่งก็ถูกลงนะครับ ก็ คลิปเนี้ยทำหลังตรุษจีนมาประมาณวันสองวันก็ขอกราบสวัสดี ปีใหม่จีนด้วยนะครับซินเจียยู่อี่ซินนี้ฮวดไช้นะครับขอให้ทุกท่านนะครับ ประสบความสำเร็จในชีวิตนะครับ ในตรุษจีน ปีใหม่จีนนะครับ แล้วก็ ขอให้ทุกท่านห่างจากโรคโควิดนะครับ แล้วก็เชื่อว่าโควิดเนี่ยคงใกล้จะเริ่มซาลงแล้วนะครับ ใกล้จะหมดลงแล้ว เศรษฐกิจอนาคตก็น่าจะ ดีขึ้นนะครับ แต่ว่าพวกเราก็ต้องอดทนแล้วก็ฟันฝ่ามันไปให้ได้นะครับ วันนี้ลาไปเพียงเท่านี้ครับ ฝากร้าน TKP ฟิชชิ่ง ดอนเมืองด้วยนะครับ สวัสดีครับ